ชาวลาวถ่ายติดคล้ายคิงคองยักษ์บนยอดเขา โยกตัวไปมา สรุปมันคืออะไรกันแน่ โซเชียลลาวตะลึง สิ่งมีชีวิตลึกลับไซส์ใหญ่กำลังเคลื่อนไหวบนสันเขาประเทศลาว รูปร่างคล้ายลิงขนาดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าคิงคอง กลายเป็นคลิปไวรัลที่มีผู้ชมมากกว่า หกแสน ครั้ง ซึ่งคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยเพจ Facebook ที่มีจำนวนผู้ติดตามกว่า สองแสน คน โดยมีความยาว สี่สิบหก วินาที เผยให้เห็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่บางอย่างกำลังเคลื่อนไหวบนสันเขา คล้ายกับลิงยักษ์หรือคิงคอง สร้างความตกใจแก่ผู้ที่ถ่ายคลิป พร้อมแคปชั่นประกอบแปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากำลังฮือฮา คลิปถ่ายติดคล้ายลิงยักษ์หรือคิงคอง ที่ภูสยา เชิญชมตรวจสอบด่วน ซึ่งหลังจากที่แอดมินเพจ Hot News ได้ลงภาพนิ่งพร้อมคอมเมนต์เพิ่มเติม ยืนยันจากหลายคนถ่ายมุมเดียวกันและเห็นตัวนี้ แต่ยังสรุปไม่ได้ว่ามันคืออะไร ก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพจริงหรือไม่นั้น ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป หรือเป็นเพียงคลิปเพื่อสร้างคอนเทนต์ให้เป็นกระแสขึ้นมา